สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย หลังจากที่เราไปหาคดปวก แล้วก็แร่กายสิทธิ์มา เราก็ได้แร่กายสิทธิ์มานะครับ อยู่ใต้คดปวกนะครับ นี่นะครับ ชมนะฮะ นี่เป็นแร่กายสิทธิ์ก็เป็นเขียวเปลือกแมงทับนะครับ สายแร่เขาอึมครึมนะครับ สายแร่เขาอึมครึมนะครับ เป็นสายแร่เขาอึมครึมนะครับ นี่เป็นสายแร่ของเขาอึมครึมนะครับ จะออกเขียว มันจะมีเขียวน้ำเอ่อมันจะมีเขียว มีน้ำเงิน มีเหลือง ประกายทอง อยู่ในชิ้นเดียวกันนะครับ อยู่ในนั้นเดียวกันเลยนะฮะ ความแวววาวของเขานะครับนะฮะนี่นะครับมีประกายนะครับ ออกเขียวนะครับ ออกเขียว ออกเขียวเปลือกแมงทับนะครับนะพอกระทบกับแสงนะครับนะฮะนี่นะครับ นี่คือสายแร่ของเขาอึมครึมนะครับ ที่เราเจอในคดปวกนะครับ ที่เราพบเจอในคดปวกนะครับ เรามีดูอีกหนึ่งก้อนว่าจะมีประกายแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ออกลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะฮะออกลักษณะแบบนี้นะครับก้อนออกลักษณะแบบนี้นะครับ ประกายเขียวนะครับนะฮะดูนะฮะดูนะครับนะนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ มีแสงของแดดนะฮะอย่างนี้นะครับ เอฟ ซี ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ เชาวลิตสกุลศักดิ์นะครับ ฝากติดตามด้วย วันนี้ก็ได้มาไม่เยอะนะฮะได้มาไม่เยอะนะครับ ก็เลยอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับนี้ก็หามาได้ธรรมดานะครับ อันนี้ยังมีเกาะติดอยู่นะครับ เกาะติดอยู่นะครับมาดูชิ้นนี้กันนะครับ นี่นะครับ ออกอย่างนี้นะครับ นะครับ ประกายออกนี้นะครับ ออกเขียวเปลือกแมงทับนะครับ เขียวเปลือกแมงทับนะครับ นี่นะครับ ชมต่อไป ดูนะฮะ สีจะเหมือนกันหมด นะครับ สีออกคล้ายกันหมด ออกเขียวเปลือกแมงทับ อมน้ำเงิน อมน้ำเงิน นะครับ เขียวเปลือกแมงทับเลยล่ะ ดูนะฮะ เห็นไหมจะมีเหลือง มีเขียว นะครับ มีเหลืองมีเขียวมีน้ำเงิน เข้ากับแดดนะครับ อ่าคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน นะฮะแล้วก็ ยังไงก็ฝากติดตาม การหา แร่ธาตุ กายสิทธิ์ นะ ถ้าทุกคนแชร์ออกไป กดไลค์กดแชร์ให้ผม นะครับก็จะได้ชมดีๆนะฮะ ชมสิ่งที่มัน ไม่ค่อยได้เห็นกันนะ แร่ชนิดเนี่ยอ๋อมันไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้พบเจอกัน นะฮะ ก็ดีว่าให้ได้เห็นไว้ นะครับว่าอยู่ในรังปลวกนะครับ นะครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ